ไปดีล่ะ
โดยสบายดี
<laughs> บ่ส้นผลก่อนบ่ไปส้นผลก่อนเนาะฝนตกฝนมาแห้งได้นี่
โดย
ว่าไปได้บ่ รถค้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มไก่บ่
ต้มไก่โดย
ปลาต้มไก่
ต้มไก่
ปลาต้มมื้อนี้คือโชคดีแท้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเจอต้มไก่สู่กินบ่นี่เนาะ
กินเพื่อจะหัก
สาวเพิ่นมาส่ง มื้อใดน้องนุ่ง
มื้อเช้านี้
ส่งมื้อเช้านี่บ่
โดย
เอาไปมาส่งเช้านี้
โดย
เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะจ่ายห้าเสาเนาะ จ่ายห้าเสากะเท่าไหร่น้องนุ่งตัวละ120,000นี่ล่ะไล่เบิ่งดู กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวเนาะหรือว่าฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับทานเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางมาที่บ้านของไอ้เวียงคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มามื้อนี้เนาะทางบ่าวแสนก็ ขึ้นมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเสา ปลูกกระต๊อบให้กับทางอันน้องนุ่งเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้เวียงเพิ่นโทรบอกว่าเพิ่นมาส่งแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า เสางามบ่เนาะเพิ่นมาส่ง ตั้งแต่มื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปทักถามทางอันไอ้เวียงเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็ มื้อนี้เนาะทางบ่แสนก็ได้เดินทางเข้ามากับทางว่าบุญเผยเนาะแล้วก็ทาง ทีมงานเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้ก็คือทางบ่าวต้าบ่าวจิตเนาะเพิ่นบ่ได้เข้ามานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเวียกของเพิ่นเนาะก็ ช่วงนี้ก็ติดรถทางบ่าวบุญเผยเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะเพราะว่า รถบ่แสนนั้นยังเข้าห้านซ่อมอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้มื้อเช้านี้ทางบ่แสนได้แวะเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นก็กำลังม้างกำลัง แปลงพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสรุปแล้วก็เปลี่ยนสูบพี่น้องเอ้ยเนาะเปลี่ยนสูบก็ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นเพนะเพราะว่า ลีนมันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ไหม้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะก็เปลี่ยนแต่ว่ารอบนี้ก็ หนักที่สุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะราคาค่าซ่อมนี่ก็ เพิ่นตีประมาณคร่าวๆให้นะ 7,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าสิเบิดหลาย ส่ำใดถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกนะประมาณคร่าวๆนี่คือ 7,000 บาทเนาะถือว่าสิกว่านี่บ่ได้ว่าสิบ่ถึง 7,000 บาทบ่อยู่ในประมาณนี้เพิ่นว่านะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปหากับทาง น้องนุ่งและก็ทางไอ้เวียงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้องเดือนมาได้พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องเดือน
โดยสบายดี
อ๋อปลามือได้บ่ มาแต่ไสล่ะ
มาเฮือนแม่เฒ่า
อ๋อมาแต่เฮือนบ่ไปไปเฮารถเพิ่นถ่าอยู่น่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โหเนาะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าโตเนาะถือว่ามา เฮือน น้องนุ่งน้องเดือนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมานฝนดีๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะฝนตกอีกแล้วเนาะ มานฝนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทาง โอ้เดี๋ยวไปเอาคันโฮมก่อน อีล่ะน้องนุ่งสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
<laughs> บ่ส้นฝนก่อนบ่ไปส้นฝนก่อนเนาะฝนตกฝนมาแห้งแล้วนี่
โดย
ไปไปไปเนาะพอสิเฮ็ดต่อกับฝนตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปน้องแน่ไปไปฝนตกไป <laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้เนาะ คนดีขนาดเลยเนาะ <laughs> โอ้ยไปก่อนไปก่อนคุณเฮ้ยฮัม ตัวสบายดีเด้อ
สบายดี
ไปไปไปเข้าก่อนเข้าก่อนเนาะฝนตกแล้วนี่ เดี๋ยวไปทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่บ่พี่น้องสาวเพิ่นน่ะมาเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิถามน้องๆเพิ่นใหม่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่างามอยู่ได้เสานี่เนาะเดี๋ยว <laughs> ยายไปหาแล้วไปเวียงมันก่อนเดี๋ยวทั้งว่าแสนสิเข้ามาหาน้องนุ่งเพิ่นใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแห้งอะนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้คือได้ชุกคือได้อยู่บาดนี้ เออ อ๋อ เป็นยังกันนะ เออคาบ่ <laughs> โดยสบายดีเนาะ โอ้ฝนตกอีกแล้วเนาะว่าบุญเผย เออตัว เฮ้ยหำ ไปขี่รถบ่อ๋อเพิ่นจะขี่รถ เออ มากับบ่าวบุญเผยสองคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมันพลดีๆเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
ไปได้เข้าไปก่อนน้องสักหน่อยเปียกได้
เนาะ
ไปได้บ่ไปได้บ่ รถคาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเข้ามันจะคามือที่ว่า อันรถใหญ่มาเลยพี่น้องเอ้ยหำไปไปเข้าไปในผู้ไป ผู้ไปไปเอานุ่มไป ไปเอานุ่มไปบ่าวซื้อนุ่มมาอยู่ไป ผู้ไปเอานุ่มไป อ๋อพี่น้องเอ้ย ไปไปเอานุ่มไปไปไปเอานุ่มไป <laughs> โอ้ถ้าเอื้อประเทศไปทางเด้อันนี้เนาะ ป้อเฮงอีดีพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะสบายดีเลยเด้อ
โดยสบายดี
โดยเฮ็ดหยังต้มหม้อหยังอันนี้ ต้มไก่บ่
ต้มไก่โดย
ป้อต้มไก่
ต้มไก่
ป้อต้มมื้อนี้คือโชคดีแท้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเจอต้มไก่สุกกินบ่นี่เนาะ
กินแล้วนะครับ
เออ ต้มไก่
ต้มไก่ที่ผูกแขนน้องนี่เห็นน้องมาแล้วก็คั่วไก่เลย
อ๋อสิผูกแขนบ่
โดย ผูกแขนให้มาครบละ
บ่แสนบ่ได้ฮู้เลยได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าสิมาจ่ายเงินค่าเสาน้องนุ้งว่าเนาะ
โดย
อ๋อแบบว่าสิผูกแขนให้บ่เอ้ย
โดยจะผูกแขนให้เนาะ
แบบไหนอันนี้น่ะเอ้ยอัน
อันแบบว่าเฮาฮีดบ้านเอื้อยนั่นแหละเสียขวัญอิหยังนะ แบบมาคบมาหยังเฮาก็ตื่นตกใจประมาณนี้เนาะแล้วก็แบบ
อ๋อ ว่าเฮาเสียคอนบ่
โดย
อ๋อ
แล้วก็สิผูกแขนให้ทำขวัญเพิ่มขวัญน่ะนะ
โอ้โดยโดย
แล้วก็ ฮีดบ้านเอื้อย เป็นแบบนี้นะ โดย
อื
แต่ว่าจบ3 มื้อแล้วผูกแขนให้นะ อันนี้ประสบน้องมาแล้วก็เอื้อยเลยเฮ็ดให้เลยโดย
เออ อ๋อแบบว่ามาแล้วก็ผูกแขนให้เนาะเอ้า
โดย อะไรอะไรมันยังอีกนี่
<laughs> โอ้เนาะ
โดย
บ่คันคือว่าปกติก็จะเห็นในบ้านเพิ่นก็ผูกให้อยู่เห็นอยู่เอ้ย
โดยโดยโดย
แต่ว่าก็ มันก็อิงตามเนาะอิงตามแบบว่านั่นพี่น้องเอ้ย
แม่น โดยเอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดมากมายเพราะว่าเอื้อยก็
อืม
มีแล้วเงินคำที่ผู้ใหญ่เพิ่นมาให้ก็ได้ใช้ได้จ่ายนำเนาะ
โอ้ย
<laughs> โดย
บ่ได้ว่าให้ผูกเงินผูกคำดอกกันว่าอยากคำว่าถ้าเอ้ยอยากผูกก็บ่ได้ว่าจำเป็นเรื่องเงินเรื่องคำดอกเอ้ยเนาะ
โดย โดยเอื้อยก็ผูก
ผูกแต่ผ้ายแล้วก็
ได้ขายโดยเอาไก่นำแล้วก็
อะไรก็อัน เพื่อความสบายใจทางเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากผูกข้อต่อแขนให้ก็
โดย ก็ อยากให้สบาย
แล้วแต่เอ้ยเพิ่นเนาะ
โดยให้สบายใจทั้งเอื้อยและทั้งน้องแบบว่า
โดยบ่เป็นหยังเอ้ยมีแต่ว่า
โดย
ผูกแต่ฝ้ายที่ก็ได้ดอกเนาะบ่มีเงินมี่คำก็ได้อยู่เนาะ
แม น โดยเอื้อยก็แบบอยากให้
<laughs> ก็ฮู้ก็คือฮู้กันดีหั้นแหละเนาะว่าครอบครัวทางเอ้ยเวียงเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเฮ็ดให้โอ้ถือว่าเพิ่นทางเอ้ยเพิ่น ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจแล้วทางบ่แสนกันเนาะ
โดยโดย
<laughs> บ่ได้ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ฮู้ว่าปกติก็คันว่า
โดย แม่น
คืออันสำหรับบ่แสนก็สิบ่ผูกก็ ผูกหรือบ่ผูกก็บ่เป็นหยังซี้นะเอ้ยเพราะว่าก็
โดยเอื้อยก็อยากเฮ็ด
บ่ได้เป็นหยังมากมายซี้นะ
โดยแต่ว่าโดยเข้าใจอยู่เนาะแต่ก็แบบ
โดย
เอื้อยอยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้องแล้วก็ชีวิตเอื้อยเนาะ
โดย
โดย โดย
มัดไว้แล้วบ่มื้อนี้ได้สิมาลอยแข่งกันอีกแล้ว
แบบไปใส่มาใส่ ก็สิให้ตลอดปลอดภัยโดยมาแล้วมาแล้วเอื้อยบ่ปล่อยเลยนะทางหุ่นและของหมูนั่นแหละ <laughs> มาแล้ว
<laughs> อ๋อ โดย
เอื้อยก็รักษาเพิ่นไว้คนอื่นอีกเอื้อยก็ถ้าเป็นคนอื่นเอื้อยก็ต้อง
<laughs> อืม
สิเสียกว่านี้เนาะอันนี้เป็นน้องเนาะก็อภัยเอื้อยถ้าเป็นคนอื่นเพิ่นก็
โดย เฮาก็
ให้เอื้อยรับผิดชอบเบิดทุกอย่างโดยแม่น
คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะทางบ่เองก็ คือฮู้กันนี่แหละเนาะทางครอบครัวของเวียเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเนาะก็จะ
โดย แม่น
รับผิดชอบก็
โดย
สิหาใช้มาให้เนาะก็บ่เป็นหยังเอ้ยเนาะเดี๋ยวเรื่องคือเรื่องยาบ่ซั่นก็ไปซักแล้วแหละเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ก็ไม่ว่าหลายคู่หลายคนหลายคนหลายเว้าซี้นะก็ย้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
ไปซักป้องกันเมี้ยน
โดย
<laughs> ไปซักมาแล้วเนาะสวัสดี กำหนดเพิ่นก็
แม่น
ห้าเข็มเพิ่นว่าเนาะ
โดยถ้าเป็นแบบคนในบ้านเอื้อยเนาะ
ห้าเข็ม
เพิ่นให้รับผิดชอบเพิ่นให้ซักยาอิหยังโดย
แต่ว่าก็มันบ่ได้เข้าเลิกปานใดซี้นะแต่ว่า
แม่น
หลายคนว่าเอ้ามันบ่เข้าได้แฮ่งอันตรายว่าซั่นนะ
แม่นเนาะ
แฮ่งก็เลยย้านนะพี่น้องเอ้ยก็เลยไปเมื่อวานนี่ยังปวดแขนอยู่เฮาซักในกล้ามนี่เด้
แม่น โดย
ก็ นั่นอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะฝนตกเนาะนี่เนาะ
ฝนตก
ผู้ก็มีแต่เฮาเองนี่แหละเนาะ
มาสุดใดก็มาแบบนี้ โดย
บ่ได้ว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางเอ้ยเพิ่นสิ ผูกแขนให้เนาะผูกคอต่อแขนให้โอ้เนาะก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อต้มไก่ตัวบักใหญ่เลยอันนี้เนาะ
โดยตัว50,000เนาะ
โต
ใหญ่อยู่ไก่น้องเดือน
โดยฝนตกเนาะ ทางน้องกันเตซินเตซินเตโซเนาะ
เตชิน
เตซินเนาะ
อันนี้เตโซ
เพิ่นแล่นต้อนนั้นอยู่กินนี่เดี๋ยวไปเอาไม้เพิ่นก่อนเด้อเด้อ
เลย
โอ้เพิ่นก็ตก เอาไว้แท้พี่น้องเนาะค่าเดียวนึงกะ อ๋อทางเอ้ยเพิ่นก็ บ่ใช่บ่ได้ฮู้ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิอันเฮ็ดนี่ให้นะทางเอ้ยเพิ่น มาเพิ่นก็เตรียมไว้ให้เลยนะเพราะว่าจังได๋บ่ใช่ขึ้นมาอยู่แล้วนะเพิ่นก็เลยเตรียม สิผูกแขนให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อความ สบายใจของทางเอ้ยเพิ่นเนาะ โธ่ ตกได้บ่แล่นออกเนาะเอ้ย คักแน่ดิฝนกะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเทื่อใดก็โพดตกตลอดเลย หมองอยู่หมองชนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยยัง นั่นอยู่เนาะ
ไปก่อนไปเลย
ใส่ส่งกันครับ
เออตอนไหนอ่ะ
เออใส่ส่งแล้วมาเอานมน้ำเบาเด้อ มามาชูจ้าไว้
ไปเป็นงานต่อเจาะก็ได้เห็นบ่
ชูจ้าชูจ้า
ถูกก่อน
ชูจ้าก่อน โอ้ยแข่งพลพูนเปียกบ่เลย <laughs> เออ
เออ
มักอยู่บ่แบบนี้น่ะบ่มักบ่
บ่มักคนว่า
เอออ้าว บ่มักบ่บ่าวซื้อนมมาผิดแล้วสาบานนี่เนาะ มันบ่มีหามไปแบบนั้นน่ะว่าเข้าไปมันเบิดเลยเอาแบบนี้มา
นมตะซอยมันมักนะ
กินเบิ่งก่อนดู
เออกินนี่ก็ได้ที่เป็นหยังแหละ
กินเบิ่งก่อนดู โอ้ <laughs> โอ้ยผิดใจเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะบ่ถึกใจเพิ่นแล้ว <laughs> เอาเก็บให้เพิ่นกินเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> โอ้ <laughs> โดยเดี๋ยวไปหาทางน้องนุ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันตอกละหัวอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าผลเช้าแล้วเพิ่นตอกละหัวต่ออีกพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยเพิ่นก็กำลังสิ ต้มไก่ต้มหยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายทางเอ้ยเพิ่นบอกเพิ่นเนาะว่าสิเฮ็ดอะไรนะ ก็ ยังปวดแขนอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราไปซักอันวัคซีนเนาะซักวัคซีนก็ ปวดๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ว่าโต ว่าแสนยังบ่ได้ซื้ออันลวดมาให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางป้าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อลวดมาอยู่เนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้ซื้อมาเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเนาะ มื้อนี้เขามาเบิ่งอันมันเสาเพิ่นก่อนซี้นะ เออพี่น้องเอ้ยฟังแล้วแล้วบ่น้องนุ่งบัดนี้ล่ะ
ยัง
ยังทางใดนี่ซ้อนแซมใส่บ่
โดย
เออเอามาสั่งไผเพิ่นมาส่งเบิดแล้วบ่น่ะ
โดย
ส่งเบิดแล้วเนาะเออ ไม่ส่งมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้สิตอกใส่นี่เลยแล้วก็ต่อฮอดพุ่นเลยเนาะ
โดย
คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
โด
เฮ้ยล่ะ มันบวมเลยฝนตกเนาะฝนตกมันเลยงงเงงงเงกที่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่สิจับให้นำ
อาจจะไปขี้แน่
ฮะ ระวังมือเด้อโอ้ย <laughs> หวาดเสียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังตัวนี้ยังบ่ได้เปลี่ยนเนาะ แล้วยังเปลี่ยนออกตัวนี้ ตัวนี้มันบ่คักพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ เปลี่ยนแล้วก็เอาตัวลักใหญ่ๆมันมาใส่เด้อลุง ลักใหญ่ตัวน่ะ เอาออกตัวนี้
ไอ้ตาว่าปะไว้นี้
ฮะ ไอ้แต่ฮะ
ไอ้ตาว่า
ว่าจังไดก็
ไอ้ตาว่าปะไว้นี้
เอาปะไว้นี่
โดย
บ่เป็นหยังเอาออกเลยล่ะมันบ่งาม
ตอกใส่ตะปูบ่เนาะ
มี อันง่ายตัวนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวบ่าวสิดึงออกให้แล้ว
โดย
เพราะว่ามันเบิ่งบ่งามเนาะมันเบิ่งบ่งามตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดขลาดอยู่อะนะ แปลงใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันบ่คักตรงที่ว่ามันฝนตกมาแล้วมันโยกเยกกันแน่เนาะยังบ่แน่นเด้
โดย
สาวเพิ่นมาส่ง อัน มื้อใดน้องนุ่ง
เมื่อเช้านี้
ส่งมื้อเช้านี่บ่
โดย
เอาเพิ่นมาส่งเช้านี้
โดย
จักเสาเนาะ
26
ฮะ
26
6เสาบ่
เจ้าโอ
บ่เสาเสาตัวกระต๊อบนะไอ้อะ
คือเดียวว่า เนี่ยหา เด้อ
หาเสาบ่
โดย
เอ้าคือบ่สร้าง6เด้
เรายังบ่เอามา
เพิ่นเอามาบ่
โดยแล้วว่าเอาเงินก่อน
เอาไปเอาเงินก่อน
โดยบ่มีเงินรถเพิ่นว่า
ใช้เจ้าของเพิ่นเอาแม่นบ่น่ะ
โดย
โดยเสาเท่าไหร่ก่อนน้องนุ่ง
120,000เพิ่นว่า
120,000บ่เอา120,000บ่แม่นแสนเสาละแสน
โดย ก็บ่ฮู้นำน้าสาวเด้อได้ยินน้าสาวว่า120,000วะนะ
อ๋อโดยเพราะว่ามื้อนั้นน่ะคุยกันว่า แสนหนึ่งซี้นะเพราะว่าอาจสิแบบ
โดย
เพิ่นซื้อไม้แหละเนาะ
โดย
เพิ่นซื้อไม้แล้วก็ โดย120,000พี่น้องเอ้ยเนาะต้นหนึ่ง120,000พอดีเป็น700,000 720,000เนาะ
โดย
720,000พี่น้องเอ้ย
นิ่งหัดรอไหนวะ
ตอกได้บ่อีหล่ะ
นี่นิ่งหัดรอ
บ่ยังสิซื้ออันนั้นมาให้อยู่ซื้อลวดมัดอะนะ
โดย
บัดเฮาเฮ็ดกระต๊อบน่ะหม้องใดที่ว่าเฮาตอกเหล็กตะปูบ่ได้ก็ เฮามัดเอาเด้อ
โดย
ลวดที่ว่ามัดเหล็กอะนะ
โดย
เดี๋ยวมันน่ะมามื้อหน้าว่าสิซื้อมาให้ ตอกได้บ่น้องแน่ ให้เอาน้องเจ้า
เอาเหรอเอาหลาน
เอาหลานนะ
ก็หลานก็นอนอยู่
เพิ่นนอนบ่
โดย
ตอกบ่ได้บ่แล้วเราจึงต่อไปอีกบ่ได้เนาะ อ๋อคือไม้ตัวนี้เพิ่นเอามาครบแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
40 ลำพี่น้องเนาะถือว่าผู้ มีแต่ลำงามๆเลยเนาะ เจ้าสั่งน้ำไผก่อนอีหล่ะ
น้ำปลา
น้ำป้าบ่
โดย
โดย
ไปเอาเองเพิ่นไม่ได้ชงเรา เอา ปลาเจอไหน
ไม้มันแตก ใช้ตะปู
ได้บ่ ตอกง่ายอยู่บ่น้องแน่
โดย
ง่ายอยู่เนาะ
โดยไง
อันนี้เล็กตะปูมันอยากอันนี้จังนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเฮาอันว่าแกะออกได้เนาะ
โดย
เอาผลขนาดเลยมื้อนี้ เอ้าน้องอันให้เพิ่นเป็นอย่างนี้ชื่อนมมาบ่ถูกใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าฉันเข้าไปในมณีมาน่ะมันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะนมเล็กซอยน่ะก็เลยเอานมตัวอื่นแทนน่ะนะเพิ่นแบบเคยกินนมเล็กซอยบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสมบัติเด็กน้อยดี <laughs> สนุมาพิษพี่น้องเอ้ย ได้บ่
เอาใช่ไหม กุย เราจะวิดอัพเลย
หืม
ว้า
กล้วยลูก กล้วยหลาน
ก็เพื่อซื้อมาเพื่อให้น้องๆเพิ่นอยู่ อยากจะเอามาให้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ยนมเนาะ
ติดแท้
จะว่าบ่ถูกใจอีกช่ำจักเนาะซื้อมาต้อนเพิ่นนำอยู่นี่กะเนาะ
ถือตลอดนะ ถือตลอด
<laughs> ไปไดเพิ่นก็กินอยู่บ่
ฮะ
<laughs> ไปไดเพิ่นก็กินบ่น้องเจ้า
โดย
ผู้ให้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ป้าน้องนุ่งเดี๋ยวเข้าไปน้องเพิ่นก่อนละเดี๋ยวว่าสิเอาเงินให้เนาะ เอาเงินให้ก่อนเพราะว่า อันไปจ่ายเงิน อันนั้นเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยฮะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ อันเสา อัน เพิ่นมาส่ง หาเสาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ทางอันเอ้ยเวียงเพิ่นบอกว่าให้จ่ายเงินเฉพาะตัวที่ว่าเพิ่นมาส่งก่อนก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะจ่ายหาเสาเนาะ จ่ายหาเสาก็เท่าไหร่น้องนุ่งตัวละ120,000อีหล่ะไล่เบิ่งดู
สองเซากา แส240,000
แม่นบ่ <laughs> ไล่บ่ถูกแล้วล่ะนี่เนาะ <laughs>
ก็แม่นนะสองเซาเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบางว่าคนบางคนเอาหาต้นเด้
เอาก็บ่ได้ลาตรงนั้น
เอาละไปหาต้นนะเนาะ
ก็
ได้ไปหาต้น
สามเกิ
คูณเบิ่ง 5 ต้น คูณ
360,000
120,000 พอดี
360,000
หรือ600,000 600,000แม่น600,000พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าต้นละ120,000เด้ ต้นละ120,000ถ้ามันว่า6ต้นนี่ก็720,000แต่ว่ายังต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็ถ้าเพิ่นเอามาส่งบ่าวสิจ่ายเงินเพิ่นอีกเด้อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นยังหามาบ่ทันครบพี่น้องเอ้ย ตัวก็มีแต่ว่าบอกอ้ายบอกหยังเจ้าเด้อล่ะเด้อมาคันว่า เพิ่นว่างเพิ่นหยังก็ให้เพิ่นมาตั้งเสาตั้งหยังขึ้นซี้นะตั้งใส่กับเตียงกับหยังนี่ก็ได้เด้อให้มัน
โดย
แล้วเราจั่งเบิ่งเวลาที่ว่าสิเบิ่งแนะนำเบิ่งเนาะว่าเราสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้มันบ่โอเคปานใดเสามันน้อยๆซี้นะ มันต้องมีไม้คางมันอีกเด้เนาะน้องนุ่งเนาะ
แม่น
มีไม้คางไม้หยังมันอีกเด้จั่งเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย สังกะสีนำบ่ต้าแม่นบ่
โดย
สังกะสีนำบ่ต้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า สังกะสีผักกาดตาดบ่เพิ่นสิสั่งมาให้เจ้านะ
โดย
แต่ว่า มันต้องมีคือมีคางมีสียั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาเฮ็ดซี้นะมันจังได้ ไม้ มันต้องมีไม้อีกนะพี่น้องเอ้ยมันจั่งสิ ตั้งขึ้นได้เนาะ แบบเฮ็ดอิหยังคือมันน่ะนะ
โดย
คือคางมันน่ะนะแต่ว่าสิเอาไม้จังไฟบ่เฮ็ดเนาะ
โดย โดย
ไม้จังไฟเฮ็ดบ่หรือว่าเราตอกหาหัวมันก่อนเนาะ ไม้จังไฟตอกใส่แบบ ให้มัน แบบว่าเฮ็ดอยู่ชั่วคราวซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดให้มันดีกว่านี้ซี้นะ ก็ให้มันแน่นหนาแหน่หั้นนะ เพราะว่าตัวนี้นะมันบ่โอเคปานใดมันอยาก เวลาฝนตกฝนรินมาก็ยังลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี600,000พอดีเนาะพี่น้องเนาะ600,000เดี๋ยวบ่แสนสิเอาเงินให้ทางน้องนุ่งเพิ่นไปให้กับทางอัน เพิ่นก่อนเพราะว่าตอนนี้เพิ่นมาถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากได้เงินว่าซั่น600,000เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ600,000พี่น้องเอ้ยเนาะ600,000 5ต้น 5ต้นก็600,000ยังอีก120,000เนาะ
โดย
ยังเพราะว่ายังอีกต้นหนึ่งเด้ยังอีก120,000เดี๋ยวเพิ่นมาส่งแล้วก็ เดี๋ยวบ่าวสิเอาเงินมาให้เจ้าอีกเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยเอาเดี๋ยวสิก็เป็นเงินของทางป้าเนาะทางป้าอยู่ทางฝั่งไทยเลยล่ะเด้อ
โดย
เพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อเสามาให้กับทางน้องนุ่งเพิ่นก็คิดเห็นอีตนสงสารทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อยากให้ทางน้องนุ่งเพิ่น มีหม้องอยู่อัน ใหม่พี่น้องเนาะเฮ็ดกระต๊อบใหม่หั้นนะอันที่ว่าแน่นหนากว่าเก่าว่าซั่นๆเนาะอีหล่ะเนาะคือตอนนี้เราก็ซื้อเสามาก่อนแล้วก็เราก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
โดย
เฮ็ดลักษณะแบบคือ
โดย
เถียงไร่เถียงนานี่แหละพี่น้องมันก็สิมั่นคงกว่านะอันเพราะว่าเสาเรามันใหญ่เด้เนาะ โดยเอาอีหล่าเด้อเป็นเงินของทางป้าใจดีทางอัน
โดย ขอบใจเด้
ฝั่งไทยเด้อเนาะ
อ
ให้ทางน้องนุ่งขอบบุญขอบคุณอวยชัยให้พรทางป้าเด้อเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเด้อล่ะเด้อ
โดย ขอบบุญขอบคุณป้าเด้อ ขอให้ป้าอยู่ดีมีแรง ไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี พร้อมทั้งอ้ายแซมพร้อมเด้อ สา
โดยสาธุเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางป้าอยู่ทางฝั่งไทยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางบ่แสน
ธุ
สร้างเสาเนาะสร้างเสา6ต้นยังอีกต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นห้าหัว เป็นลักหัวใหม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อันลักหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางป้าเพิ่น มอบหมายให้คือตอนนี้นะฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่พาเฮ็ดก็ได้อีหลายครับว่าฝนตกน่ะมันบ่แน่นนะ
โดย
ป้าไว้ก่อนเดี๋ยวให้มันดินแห้งดินหยังเราจั่งเฮ็ดก็ได้เพราะว่าเบิ่งแล้วสภาพ อันไม้เนี่ยไว้นอกได้บ่
โดย
ไว้นอกเลยเนาะ โดยเอาผู้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวว่าสิไปหาทางเอื้อยเวียงเพิ่นก่อนเด้อเด้อจั่งใดก็เดี๋ยวดีใจทางน้องนุ่งเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สบายดีล่ะสบายดีก่อนเด้อ
โดยสบายดี
โดย <laughs> นี่เนาะพี่น้องเอ้ยเสาเพิ่นก็ถือว่าโอ้เนาะงามพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะรักมีแต่ซื่อๆเนาะ เพราะว่า ให้ทางเวียงเพิ่นสร้างมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่างามอยู่ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝน มืดกำลำแหล่มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวทางบ่แสนสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ๋อโต มืดฟ้ามืดฝนมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่กี้ หม้องช่วยหม้องเซาของทางไอ้เวียงเพิ่นก็หนักหน่วงคือกันได้พี่น้องเนาะนี่ อ๋อ เพิ่นเอาฝนตกฝนรินมาน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะผ้าตรงผ้าตังนี่ก็พึ่งบ่าบาบพี่น้องเอ้ย เนาะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆเพราะว่า ตอนนี้ก็ ทางเราก็กำลังรวบรวมเงินเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าท่านใดที่ว่าอยากคิดเห็นเนาะอยากช่วยแบบ สมทบกันมาผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพอได้ซื้อเครื่องมาให้กับทางไอ้เวียงเพิ่นเนาะเรื่องเพิ่นเรื่องชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำนี่ถือว่าใสเนาะพี่น้องเนาะใสโอเคเลยบัดนี้นะใสเต็งดิ่งเลยบัดนี้นะคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนลาพี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทางบ่แสน ขอบคุณทางป้าใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้อเนาะขอให้ทางป้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมพรสมปรารถนาเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบรรยากาศตอนผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย